สวัสดีค่ะป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะวันนี้ป้าโมนาก็ จะจะได้คือถ้าจะเอาเป็นจริงเป็นจังนั่งทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรีวิวนี่ไม่เคยได้ทำนะคะเพราะว่ามันจะมีเมนูอื่นมาแทรกหรือว่าไอ้นู่นมาแทรกไอ้นี่มาแทรกวันนี้ช่วงนั่งเวลารอลุงยังไม่กลับบ้านเนาะ โมนาก็เลยจะเอาน้ำพริก น้ำพริกปลาร้าบองของแม่อีพิมมาชิมนะคะเขาก็เขียนมีวันหมดอายุนะคะวันหมดอายุก็ประมาณ วันที่สิบเดือนเก้าปีสองสามเนาะก็คือปีนี้แหละ ก็อีกหลายวันนะคะ ในนี้ก็จะมีไขมันทั้งหมดเท่าไรไขมันอิ่มตัว คอเลสเตอรอลโปรตีนคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดใยอาหารน้ำตาลโซเดียม วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง แล้วก็แคลเซียมแล้วก็เหล็กก็จะมีเขียนบอกตรงนี้นะคะเนาะ โมนาก็จะมา ชิมให้ดู แล้วก็มีการจัดเตรียมด้วยนะคะการจัดเตรียมและการใช้งานนะคะ ใช้คลุกข้าว จิ้มผักสด ผักลวกต่างๆนะคะการเก็บรักษาก็เก็บไว้ในที่แห้งและเย็น พ้นแสงแดด ใช้ช้อนที่แห้ง และสะอาด ตัก หลังเปิดบริโภคแล้วปิด ฝาให้สนิทเก็บไว้ในตู้เย็นควรบริโภค ให้หมดภายในหกสิบวันนะคะก็คือ หลังจากที่เปิดแล้วหกสิบวันกินให้หมดจะรอดไหมในโมนา หกสิบวันมันจะกินไม่หมดไม่ใช่อะไร หกสิบวันมันจะกินไม่หมดไม่รู้จะกินกับอะไรนะคะวันนี้โมนาก็มีแคบหมูนะคะ ช่วงรอเวลาเนาะ มาโมนาจะพาเปิดดูนะคะ อันนี้คือน้ำพริกปลาร้าบองนะคะอยากลองชิมน้ำพริกปลาร้าบองแต่อันนี้น้ำพริกตาแดงไม่รู้จะสู้ไหวไหม จะเผ็ดมากไหมเพราะว่าเอ่อ น้องพิมพ์แกก็กินเผ็ดเก่งอยู่นะ วางไว้นานเนี่ย มีฝุ่นจับจนตัวเองจะจามแล้วนะเนี่ย <coughs> จามเลย เปิดน้ำพริกเอ่อน้ำปลาร้าก่อนนะว่าเป็นยังไงปลาร้าบองว่าเป็นยังไง อ้าวเปิดง่ายเนี่ยไม่เห็นยากเลยอ๋อมีมีฝาปิดอยู่นะ <laughs> เขามีมุมไหนแกะ แล้วให้แกะยังไงอะ โอ้ เนาะ เจาะเลย ดำๆข้นๆนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ <laughs> น้ำพริกปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะ <laughs> กลิ่นปลาร้าดีเนาะ ปลาร้าบองเนาะ อืม อุ้ย จี๊ดเลยอะพี่น้อง โอ้ยหกสิบวันไม่หมดแน่ท่าน เผ็ดมาก ออกแนวเผ็ดแล้วก็เค็มได้เรื่องแล้วเนาะ โอ้ย คงไม่รอดน่ะ ขออภัยทุกคนนะคะ คงไม่รอด ก็คงจะได้แค่ช้อนนี้ หรือว่ามันต้องคนไหมอ่ะ เดี๋ยวลุงเข้าบ้านลุงต้องทักว่ากินอะไรอ่ะ บอกให้กินให้หมดภายในหกสิบวันจะหมดไหมเนี่ย แต่มันเค็มได้เรื่องแล้วนะ กากหมูเดนมาร์ก ไม่ไหว แค่นี้ อืม เดี๋ยวลองดูตาแดงนี่ จะเผ็ดจี๊ดไหม น้ำพริกปลาร้าเนี่ย ปลาร้าบอง เค็มแล้วนะคะ เค็มเยอะด้วย ปิดดีนะคะ อืม จะออกมีน้ำน้ำนะ มีน้ำน้ำเยิ้มๆเนาะ น้ำพริกตาแดง พอเปิดแล้วต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อืม ขออีกสักหน่อย มันมีรสเผ็ดแต่ออกมันมีรสหวานด้วย เนาะก็ยังเป็นค่อนข้างออกไม่รู้อะโมนาว่ามันออกแนวโซนเค็มนะคะ อันนี้กินกับผักก็คงจะโอเคอยู่เนาะคงจะกินผักอะไรนี่ก็จะโอเคอยู่ ออกแนวหวานๆอยู่ <laughs> กินให้แคบหมูมันหมดซอง ถ้าถามสองอันนี้อันไหนเผ็ดกว่า ปลาร้าบองเผ็ดกว่า อันนี้ค่อยลงชั่ว แต่ทั้งสองอย่างนี่ ทั้งสองอย่างนี่เค็มพอแล้วนะคะ น้ำพริกตาแดงนะคะ โอเค เค็มแล้ว <laughs> เด่นเค็มนะคะ แคบหมูหมด พอ สนใจก็ไปเอฟเอานะคะในเพจ พิมรี่พายขายทุกอย่างเนาะ วันนี้โมนาไม่ได้มาขายนะคะแค่มาเปิดชิม เอ่อ อะไรอะ ปลาร้าบองเค็ม ถ้าจิ้มกับผักก็คงจะจะไปได้แต่โมนาว่าคือโมนากินเผ็ดไม่เก่งอะโมนาก็เลยบอกว่ามันเผ็ด คนอื่นเขาอาจจะกินได้นะคะ เนาะ โอเคค่ะวันนี้โมนาขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ